สวัสดีครับผม สวัสดีตอนเย็นๆนะครับ วันนี้ จะมาพามาดู แม่เป้งที่ว่าถอดปีกนะครับผม ถอดปีกจะเป็นนางพญานะครับ นี่ครับ นี่ครับผม ตัวนี้นะครับผมที่ว่า ถอดปีกออกแล้วนะครับผม เป็นนางพญา รอตัวผู้ผสมพันธุ์นะครับผม นี่ครับ เขาจะ เขาจะนิ่งนะครับผมเขาจะนิ่งนะครับ เขาจะให้เห็นเป็นช่วงๆนะครับผม เพื่อนๆเห็นไหมครับผม นี่ครับ จะมีเป้งที่ว่า เขายังไม่ถอดปีกอยู่ข้างๆนะผมเนี่ยครับถ้าเกิดตัวเป็นแม่เป้งเขาจะอยู่แบบนิ่งนะผม นะครับ ผมจะเห็นอยู่อยู่สองรังนะครับ อยู่สองรังนะผม อันนี้ก็จะเป็นไข่ ไข่มดงานนะผมนี่ครับไข่มดงานนะครับผม เนี่ย อันนี้ก็ ก็มีนะผม แต่เขา ไม่รู้อยู่ตรงไหนนะครับ เพราะว่า นางพญานี่เขาเห็นเป็นช่วงๆนะผม นะครับว่าจะอยู่ข้างในก็เปล่าผมก็ไม่รู้นะผม โหลนี้ก็มีนะครับโหลนี้นะครับผม แล้วก็ โหลนี้ เห็นอยู่ เป็นบางช่วงเหมือนกันนะผม โหลนี้นะครับ นี่ครับผม โหลนี้น่าจะ มี มีตัว เป็นนางพญาอยู่นะครับผม โหลนี้นะครับ โหลอื่นนี่ผมยังไม่เห็นนะผมโหลอื่นนะครับ เห็นสองโหลสามโหลนะผม สองลังสามลังนะครับผมก็เลยให้ เอากล้วยมาให้แล้วผมนะครับกล้วย เขากำลังกินอาหารกันนะผม กล้วยมาให้ กินดีนะผมกล้วยนะครับ เป็นอาหาร อันนี้ก็ อันนี้ก็ยัง โหลโหลนี้ยังไม่เห็นนะครับผม โหลนี้ยังไม่เห็นนะครับเห็นแต่ ไอ้ ไข่ ตัวผู้แม่เป้งนะครับผม นะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะผม ไข่เยอะเลยนะครับเป็นไข่มดงานนะผมนะครับ ไข่มดงานนะครับผม ไข่ส่วนนี้นะครับ ขยาย นะผม นะครับโหลนี้ที่ว่า <coughs> เป็น เป็นเพี้ยนะครับโหลนี้ เชื้อราแล้วผมเป็นเป็นเป็น โหลที่เชื้อรานะผม เขาก็เข้านะครับเขาเข้าใหม่นะผมกำลัง ทำไข่เลยนะครับผม โหลนี้นะครับ นี่มาดูชุดที่สามนะผม ชุดที่สามนะครับชุดนี้นะผม เขาก็เข้านะครับนะครับ เขาจะออยู่ใน ปากขวด เป็นเป้งนะผม นะครับเป้งนะผมเป้งอยู่เยอะเลยนะครับ นี่ครับ นะครับเป้งนะผมเป้งตัวผู้นะครับ ก็ยังผมยังไม่แยกออกนะผมนะครับ ยังไม่แยกไข่ออก แยกไอ้ใบไม้ออกนะครับ นี่ครับ ผมก็เอาอาหารให้เขานะผมเป็นกล้วยเหมือนกันนะครับ ให้เขากินนะผม สังเกตดูว่ามดแดงตัวเล็กๆเยอะนะครับผม นะครับมดแดงตัวเล็กๆเยอะนะครับลูก นะผม นะครับ นี่จะเป็น เป้งนะผม นี่ครับ ที่เอามาใหม่นี่ผมยังไม่เห็นนางพญานะผมที่เอามาลงใหม่นะครับ ผมยังไม่เห็นนางพญาเลยนะครับผม อ่า กล้วยเขาก็จะกินดีนะผมกิน กินเยอะนะครับ กล้วยนะผม มาอัปเดตเพียงเท่านี้นะผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์และผมกดติดตาม ช่องด้วยนะครับผมสวัสดีครับ